เรื่องที่สามเป็นเรื่องของการดูแลเกษตรกรประชาชนนะคะที่ ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อันนี้นานมาแล้วแต่ว่าเป็นเรื่องที่ร้องเรียนกันมาอย่าง ต่อเนื่องเพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ ท้าความนิดนึงว่าจากการก่อสร้างโครงการ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จังหวัดลพบุรีนั้นเนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการจ่ายเงินชดเชยพิเศษ แทนการจัดสรรที่ดินแปลงอพยพแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการไปแล้วจำนวน เจ็ดพัน กว่าครอบครัวเป็นเงิน สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท อันนี้ตั้งแต่ช่วง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เรื่อยมาก็จ่ายไปแล้วนะคะ เรียกว่าน่าจะครบแล้ว แต่ว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เขาก็ร้องเรียนมาว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรมในการจ่ายเงินชดเชยพิเศษดังกล่าว มีการเลือกปฏิบัติแล้วก็มีการทุจริตเกิดขึ้น จากการร้องเรียนครั้งนั้นเนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง การจ่ายเงินค่าชดเชยพิเศษแทนการจัดสรรที่ดินแปลงอพยพให้กับชาวบ้านกรณีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยค่ะ แล้วก็ผลการ ติดตามตรวจสอบก็ได้ข้อเท็จจริงมาว่า จำเป็นที่จะต้องจ่ายให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ราย เพราะว่าเขายังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการจ่ายเงินชดเชยในครั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นครม.ก็มีมติอนุมัติจ่ายเงินชดเชยพิเศษเนี่ยให้แก่ประชาชนจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ราย คิดเป็นเงินทั้งสิ้น สามสิบสี่จุดสามสี่ ล้านบาท ซึ่งจะได้รับเงินชดเชยพิเศษตั้งแต่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท ก็คิดเป็นเฉลี่ยรายละ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งจะโอนเข้าบัญชีของประชาชนโดยตรง และครม.ก็ยังแต่งตั้งให้มีคณะกรรมการ ตรวจสอบเห็นด้วยนะคะ ที่จะต้องจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและกำกับดูแลการจ่ายเงินเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและถึงมือประชาชน อีกทั้งครม.ก็ยังเน้นย้ำในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการทุจริตและการเลือกปฏิบัติที่เกิดขึ้น และเมื่อได้ข้อสรุปอย่างไร ใครเป็นผู้ทุจริต ใครเป็นผู้เลือกปฏิบัติผลการตรวจสอบนั้นจะต้องรายงานให้ครม.รับทราบอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ